เรามาดูในข้อนี้ครับเขาให้อะไรมาครับเขาให้สามคูณสิบยกกำลังสองนะบวกกับหกคูณหนึ่งนะบวกกับหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบสามนะครับบวกกับเจ็ดคูณสิบยกกำลังลบสี่นะ พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแสดงว่าเขาให้หาอะไรครับเขาให้หาค่าของทศนิยมตัวนี้ออกมานะว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะเรามาดูตัวแรกก่อนเลยนะครับไม่ยากนะครับนะสามคูณสิบยกกำลังสองคืออะไรครับคือสามคูณร้อยถูกไหมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มีค่าเท่ากับสามเป็นหลักร้อยนะ แล้วต่อไปหลักหลักร้อยและหลักอะไรครับหลักสิบหลักสิบมีไหมไม่มีนะครับเพราะนั้นเราใส่ศูนย์ นะ ต่อไปนะครับหลักหน่วยหลักหน่วยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับก็คือหกคูณหนึ่งมีค่าเท่ากับหกเห็นไหม ไม่ยากเลยนะครับอันนี้เป็นหลักหน่วย นะครับต่อไปนะครับพอหลักหน่วยเสร็จหน่วยหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยต่อไปก็ต้องเป็นทศนิยมถูกไหมถูกไหมครับนะทศนิยม หลักแรกก็คือเท่าไหร่ครับหารด้วยสิบหารด้วยสิบมีไหมไม่มีนะครับ อ๋อหารด้วยสิบคือสิบยกกำลังลบหนึ่งนะหารด้วยหารด้วยร้อยก็คือสิบยกกำลังลบสองไม่มีเหมือนกันนะครับต่อไปหารด้วยพันคือสิบยกกำลังลบสามนะครับแล้วลบสามมีไหมมีมีตอบมีเป็นเท่าไหร่ครับมีค่าเป็นหนึ่งนะเราก็เขียนหนึ่งออกมานะ ต่อไปก็คือหารด้วยหมื่นคือเท่าไหร่ครับสิบยกกำลังลบสี่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับมีค่าเท่ากับเจ็ดเห็นไหมครับอ่าตรงนี้เราก็ชี้ลงมาเลยนะครับตรงนี้ก็ชี้ลงมาเลย นะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบของข้อนี้นะครับก็คือ สามร้อยหกจุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาไล่ไล่หลักดูนะครับนะ หลัก หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยถูกไหมครับอันนี้เป็นทศอ่าเป็นเลขจำนวนเต็มธรรมดานะครับส่วนทศนิยมนั้น นะส่วนสิบนะก็คือหารด้วยหารด้วยสิบหารด้วยร้อยหารด้วยพันหารด้วยหมื่นนะ นะครับแค่นี้เองนะครับนะจำไว้เลยหารด้วยสิบหารด้วยร้อยหารด้วยพันหารด้วยหมื่นนะแล้วเราก็สามารถจะเขียน ค่าประจำตำแหน่งออกมาได้นะครับโอเคไหมครับ ง่ายมากเลย